าม
สอง
สองหนึ่งไป
ไป
สตาร์ทออกไปแล้วครับ 4.5 กิโลเมตร
ไปแล้วฮะ โอ้โห สวยงามครับบรรยากาศ
เดินทุกครั้งอยู่แล้ว
ฮะ
ไม่มีปัญหาผมเดินทุกครั้งอยู่
เจอกันที่เส้นชัยนะครับ
ครับ พี่ต๊อกถอยมาอีกมันไม่ได้ยินครับพี่
ฮะไม่ได้
ครับ
อ่ะเจอกันที่เส้นชัยครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีครับกลับมาเจอกันที่นี่นะครับ
ครับ เดี๋ยวเราสามคนก็จะมารอที่เส้นชัยเลยนะครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอที่นี่เลย
ครับ
โอ้โหบรรยากาศดีฮะ
โอ้วันนี้ถือว่ามาแบบฟ้าฝนเป็นใจวันนี้ฝนไม่ตกหมอกลงอากาศเย็นชุ่มฉ่ำครับวันนี้ครับ
ครับ ครับเรื่องความปลอดภัยบนเส้นทางนะครับ ตอนนี้เรามีเจ้าหน้าที่จราจรแล้วก็มีพนักงานอปพลนะครับคอยให้ความปลอดภัยนะวันนี้มีหมอกนะครับ อาจจะ.